สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ มีชื่อว่า Coconut Oil Coco Smile ตา S-Secret นั่นเองนะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ น้ำมันบริสุทธิ์สูงสุดนะคะ ไร้สารตกค้างค่ะ ผ่านมาตรฐาน GMP นะคะ มีคุณประโยชน์มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นการเผาผลาญไขมันนะคะ กระตุ้นการทำงานของสมองค่ะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับร่างกายนะคะ บำรุงผิวพรรณค่ะ และก็ยังช่วยขับของเสียในร่างกายได้อีกด้วย และก็ยังมีคุณประโยชน์อื่นๆ อีกมากมายเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ วิธีการรับประทานก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะบำรุงร่างกายนะคะบำรุงร่างกายโดยทั่วไปค่ะ รับประทานขณะท้องว่างวันละ หนึ่ง เม็ดนะคะ หรือใครที่บอกว่าต้องการควบคุมน้ำหนักเป็นพิเศษนะคะ แนะนำว่าให้ทานวันละ สอง เม็ดนะคะ ขณะท้องว่างก่อนอาหารนั่นเองค่ะ ก็จะช่วยในการกระตุ้นการเผาผลาญไขมันได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
ทานคู่กาแฟได้ คุณแม่ให้นมบุตรก็สามารถทานได้ค่ะ ผู้สูงอายุก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันนะคะ ช่วยในการปรับฮอร์โมน ลดปัญหาอัลไซเมอร์ค่ะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ หนึ่ง กระปุกนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ สอง กระปุกค่ะ ราคา เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ส่งฟรี ใครที่บอกว่าอยากจะได้ สาม กระปุกนะคะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่งฟรีแล้วยังไม่พอค่ะ แถมเพิ่มไปอีก หนึ่ง กระปุกให้แบบฟรีๆเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะที่อยากจะให้ใครหลายๆคนได้ลองนะคะ Coconut Oil Coco Smile ตรา S-Secret ค่ะ